สปาเกตตี้ผัดผงกะหรี่กุ้ง เปิดเตาตั้งกระทะใส่น้ำลงไปต้ม ระหว่างรอน้ำเดือดนำหอมใหญ่ครึ่งลูกมาหั่นเป็นลูกเต๋า หรือว่าใครจะหั่นเป็นแบบสไลด์ก็ได้นะ หอมใหญ่ก็จะให้รสชาติของความหวานแล้วก็ความกลมกล่อม หั่นเป็นลูกเต๋าเตรียมไว้ได้เลย ตามด้วยข้าวโพดอ่อนจำนวน 3 ต้นนำมาหั่นเฉียง หรือว่าใครจะหั่นเป็นแบบสไลด์ก็ได้เช่นกันนะ ตามด้วยพริกชี้ฟ้าแดง ตัวนี้ผมจะหั่นเป็นแบบเฉียง ถ้าใครชอบกินเผ็ดก็สามารถใส่ปริมาณเยอะได้เลย จากนั้นมาเตรียมผักกัน ใช้ต้นหอม 2 ต้นมาหั่นเป็นท่อน ตามด้วยคื่นช่ายจำนวน 2 ต้นนำมาหั่นเป็นท่อนเช่นกันนะครับ จากนั้นเมื่อน้ำของเราเดือดได้ที่แล้วใส่เกลือลงไปสักเล็กน้อย คนให้เข้ากัน จากนั้นตามด้วยเส้นสปาเกตตี้ จับเวลาประมาณ 7 นาที ได้ที่แล้วเราก็คีบเส้นขึ้นมาพักสะเด็ดน้ำเอาไว้ ใส่น้ำมันมะกอกลงไปสักเล็กน้อยพร้อมกับขยำเพื่อไม่ให้เส้นติดกัน เปิดเตาตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปสักเล็กน้อย น้ำมันร้อนได้ที่ก็ใส่กุ้งลงไป ตามด้วยหอมใหญ่แล้วก็ข้าวโพดอ่อนของเรา ผัดไปเรื่อยๆ เติมน้ำสักเล็กน้อย เคล็ดลับความอร่อยโรซ่าเชฟแอทโฮม ซอสผัดผงกะหรี่ หาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไป หรือว่าจะสั่งซื้อออนไลน์ก็ได้นะ ใส่ซอสไปแล้วก็ไม่ต้องปรุงเพิ่มเลย ตามด้วยไข่แดง 2 ฟองไม่ต้องคน จากนั้นใส่เส้นสปาเกตตี้ของเราลงไปคลุกเคล้ากับไข่แดง เติมนมสดสักเล็กน้อยเพื่อความกลมกล่อม ตามด้วยคื่นช่าย ต้นหอม แล้วก็พริกชี้ฟ้าแดง จากนั้นก็เร่งไฟแรงผัดด้วยความเร็วได้เลย ได้ที่แล้วก็ปิดเตาพร้อมเสิร์ฟได้เลยครับ ใช้ที่คีบในการจัดเสิร์ฟจะทำให้เราจัดการกับตัวเส้นแล้วก็ตกแต่งจานได้สวยงามนะครับ เมนูนี้เนี่ยทำเสร็จแล้วทานตอนที่มันยังร้อนๆอยู่เนี่ยก็จะอร่อยมากเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ลองทำตามดูได้นะ อยากให้ทำเมนูไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ